สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานเมื่อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้ ไปติดตามเรื่องราวความฝันของน้องเอิดค่ะ ความฝันของน้องเอิดเพิ่นก็ได้ไปใส่เบ็ดค่ะ ไปใส่เบ็ด ก็เลยเห็น ผู้ชายผู้หนึ่งนั่งสีกินกบกินเขียดน้องเอิดกระตกใจค่ะ เห็นจังสันเรื่องราวความฝันของน้องเอิดสิเป็นจังไรค่ะสิให้โตเด็ด โตดีๆ กับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดค่ะกะไปเบิ่งน้ำกันไปฟังน้ำกันเนาะค่ะ ว่าน้องเอิดสิเว้าจังไรสิให้โตไรกับท่านผู้ชมค่ะ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ ไปเบิ่งน้ำกันมากค่ะ
สวัสดีครับน้องเอิร์ธครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องเอิร์ธสวัสัดีคร
ครับสวัสดีคร บ
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ครับ หวัดดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับมื้อนี้ก็ได้ยินว่าน้องเอิร์ธนี่ฝัน ฝันเห็นผีแล่นไล่รถว่าซั้น ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องเอิร์ธแต่ก่อนสิได้พ้อน้องเอิร์ธก็นำหาเพิ่นอยู่โดนเติบค่ะท่านผู้ชม จนค่ำจนมืดน้องเพิ่นก็เลิกโรงเรียนมาเพิ่นก็มาเฮ็ดการบ้านกินข้าวอาบน้ำเนาะค่ะ ซามสิแล้วก็ค่ำก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆค่ะ ค่ะน้องเอิร์ธนี่ฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ครับ
ฝันว่า ผีโพงแล่นไล่รถครับ
ไปไสครับผีโพงคือได้แล่นไล่รถ
ไปนาครับ
ไปนาไปกับไผ
ไปกับอ้ายกับหมู่ครับ
ไปกันจักคนครับ
สามคนครับ
อ้ายผู้หนึ่งหมู่ผู้หนึ่ง รวมกับน้องเอิร์ธเป็นสามแม่นบ่ครับ
ครับ
พากันไปเฮ็ดหยังอยู่นา
ไปใส่เบ็ดครับ
ไปใส่เบ็ด ไปใส่เบ็ดแล้วในความฝัน ไปจั่งใดผีคือได้แล่นไล่รถ
ไปแล้วกลับมาเรือนแล้วก็มัน มันจ้องหน้าตาก็แดงแดงครับ
จ้องหน้านี่กลับมาเรือนหรือจ้องอยู่นาหรือมาจ้องอยู่เรือนหรือมาเห็นอยู่เรือน
จ้องอยู่นาครับ
จ้องอยู่นา เห็นผีอยู่นาแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ผีเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่
ผี
คือ
ผีโพงมันกินกบกินเขียดอยู่ครับ
กินกบกินเขียด น้องเอิร์ธไปเห็นตอนเพิ่นกินพอดีบ่ครับ
แม่น
ฝัน บัดนี้เพิ่นเห็นเพิ่นกินกบกินเขียดแล้ว เพิ่นก็เลยเงยหน้าขึ้นมาแนมน้องเอิร์ธแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ
เป็นตาย้านบ่น้องเอิญ
ย้านครับ
เงยขึ้นมาเบิ่งแล้วน้องเอิร์ธเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้
อือ ผมก็บอกอ้ายว่า บอกหมู่ว่า ไปไปไปเมือเมือเมือผีโพงผีโพง
อืม ก็เลยแล่นบ่ครับ
บ่ครับ แล่นขึ้นรถมอไซค์แล้วก็ขี่หนีครับ
ขี่หนีแล้ว ผีโพงนำมาบ่ครับ
นำครับ
แล่นไล่รถเลยบ่ครับ
แม่นครับ
แล่นไล่รถแล้วจั่งใดต่อครับน้องเอิร์ธ
รถก็เป็นหยังบ่รู้ครับ สตาร์ตบ่ติด
รถดับกลางทางบ่ครับ
แม่นครับ
ไปรถนี่ไปจักคันครับ
สองครับ
ไปสองคัน รถคันที่น้องเอิร์ธขี่นี่ขี่จักคนครับ
สองครับ
อีกคันหนึ่งขี่จักคน
คันได้ผู้เดียวครับ
ขี่ผู้เดียวเนาะครับ บัดนี้ผีแล่นไล่มานั่น ผีว่าจั่งใดบ่ครับ
ว่าครับ
ผีมันได้ร้องใส่บ่
ร้องอยู่ครับ
มันร้องว่าจั่งใด
ร้องบอกเลขครับ
บอกตัวใดน้องเอิร์ธ
หนึ่งเก้าห้าครับ
หนึ่งเก้าห้า มันร้องหลายเทื่อบ่ครับ
สองเทื่อครับ
ร้องสองเทื่อ
อืม
น้องเอิร์ธก็ได้ยินแม่นบ่ครับ
ครับ
เพิ่นร้องบอกหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าจั่งซี้บ่ครับ
แม่น
บัดได้ยินแล้วน้องเอิร์ธเฮ็ดจั่งใด
อืม
อือ ก็บ่ได้จอดรถนะครับ ก็ขี่ไปครับ
ฟ้าวขี่หนี รถก็สตาร์ตติดพอดีบ่ครับ
แม่นครับ
สตาร์ตติดพอดีก็ฟ้าวขี่หนีเลย
แม่นครับ
อืม ค่ะ
มันนำมาบ่
นำครับ
นำฮอดไสรู้บ่
รู้ครับ
นำฮอดไสครับ
อีกนาฝั่งหนึ่งครับ
นาไปอีก นำมาฮอดอีกนาฝั่งหนึ่ง
อืม
น้องเอิร์ธไปนาอีกฝั่งหนึ่ง
จั่งใดต่อน้องเอิร์ธบาดนี้ หรือฝันส่ำนี้บ่
แล้วก็ขี่รถไป แล้วมันก็เซาเมื่อย แล้วมันก็แล่นมาอีกครับ
อื
อ้อ
ม แล่นมาอีก
แม่นครับ
ยังบ่เซานำ บอกเลขแล้วก็ยังบ่เซานำน้องเอิร์ธเลย
แม่นครับ
โอ้ย่ำตลอด
ค่ะ
มันสิเอาหยังล่ะน้องเอิร์ธ มันคือย่ำบ่เซาแท้
มันอยากกินคนครับ
โอ้มันอยากกินคน
มันอยากกินคน
ว้าย
โอ๊ย มาเว้าเป็นตาย้านแท้
เว้าเป็นตาย้านแท้น้องเอิร์ธ
แล่นนำก้นอยากกินคนว่าซั้น
เฮ็ดจั่งใดต่อครับบาดนี้
ขี่รถหนีไปเรือนอ้ายครับ
อืม
ขี่ อยู่เรือนไผ
ไปหาอ้ายบ่
ไปครับ
ไปไปกับอ้ายติไปนำกันมากับอ้าย
บะ มันนำบ่ไปเฮือนอ้าย
มากับอ้ายแต่ว่าสิฟ้าวขี่หนีไปลี้แม่นบ่ครับ
อืม
ไปแอบ ย้านแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ไปแอบอยู่บ้านอ้ายบ่
แม่น
มันยังนำบ่ครับ
นำครับ
ยังนำอีก
หนีรอดบ่
ครับ รอดบ่บัดนี้
หนีรอดบ่
เกือบบ่รอดครับ
เกือบบ่รอด
เกือบบ่รอดไผซอยบักหลาบัดนี้
อุ้ย
อั่ม มีรถผู้หนึ่งมา เพิ่นขี่ไป ผีโพงเพิ่นก็บ่ไล่เพิ่นเดะครับ ก็ผมก็ขี่นำไปอีกครับ
ครับ
พี่พ่องบ่ไล่เพิ่นบ่
ครับ
อ้ายนั่น
รถคันหนึ่งแล่นมาแต่ว่าผีโพงนั่นบ่ไล่ แต่ว่าไล่แต่รถน้องเอิร์ธแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อืม ไล่บอกเลขนี่บ่น้องเอิร์ธ หรือไล่สิกินเลย
ไล่สกินครับ
โอ้ย
ทีแรกเพิ่น
รอบนี้
อื้อ ฮ้องบอกเลข
ครับ มันส่ำนี้บ่ครับน้องเอิร์ธ
ฝันส่ำนี้ครับ ผมว่าครับ
ฝันส่ำนี้น้องเอิร์ธก็รู้เมื่อ ค่ะท่านผู้ชมน้องเอิร์ธฝันส่ำนี้ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะน้องเอิร์ธนี่เพิ่นก็เป็นเด็กน้อยมีเซนส์อยู่ค่ะท่านผู้ชมก็บอกเลขนี่ก็เข้าทุกงวดอยู่ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝัน ฝันเห็นผีโพงแล่นไล่รถเนาะค่ะฮ้องบอกเลขเพิ่นว่าสามโตวจะจะค่ะท่านผู้ชม195เพิ่นว่าก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องเอิร์ธหลายๆเด้อครับที่มาให้แนวทางความฝันมาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราครับ ขอบคุณคร
ขอบัคุณคร
บขอบคุณครั
ขอบคุณคร
บ น้อั
ับ
บ
งเอิร์ธครับ
ผีโพงฮ้องบอกเลขน้องเอิดหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าเลขของน้องเอิดมันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ.